สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับ ล้านหนึ่ง Channel นะครับ วันนี้เราก็มา ให้ชมดอกเข้าพรรษานะครับ อ่าต้นนี้นะครับก็ กอนี้แล้วกันนะครับ กอนี้เพราะว่ามันกอใหญ่ ได้มาปีนี้นะครับ อ่าเพิ่งจะ นำมาปลูกลงกระถางนะครับ แต่ว่า ลูกๆออกมาเยอะเลยนะครับเนี่ยก็คือกอนี้ที่ได้มาใหม่นะครับ แต่ว่าดอก ดอกจะเข้มมากนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ถ่ายลง YouTube ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เราห่างกันไปนานนะครับ จาก ที่เราไม่ค่อยได้ถ่ายลง YouTube นะครับ แต่วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยมา มาถ่ายดอกข้าวพรรษาสีม่วงเข้มให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ วันนี้ก็คือต้นนี้นะครับก็คือม่วงปลากระยอนั่นเองนะครับกอนี้ก็ใหญ่ๆเลยนะครับ คุณผู้ชม ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ อีกไม่นานก็จะออกดอกให้ชมแล้วนะครับ อันนี้ต้นต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ ช่อดอกคงจะใหญ่เหมือนต้นแม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อันนี้คือ ราชินีแห่งขุนเขานะครับต้นนี้ อ่าต้นเล็กๆแต่ว่าน่ารักนะครับ เราก็มีสะสมแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าชมพูชมพูใหญ่นะครับ ชมพูใหญ่ ช่อจะยาวมาก อันนี้ขุดขุดจากในสวนนะครับ มาใส่กระถางไว้ประดับให้มันสวยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม ครับวันนี้เราก็จะมาลากันที่หน้าบ้านนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ให้ชมดอกข้าวพรรษานะครับอ่าหน้าบ้านก็จะมี ตัวนี้คือกระเหรี่ยงคอยาวนะครับ คุณผู้ชมครับกระเหรี่ยงคอยาว นี้เล็กๆแต่น่ารักอ่ะตัวนี้ก็เป็นราชินีแห่งขุนเขานะครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ อ่านะครับก็ วันนี้ร้านหนึ่ง Channel นะครับก็ มาอัปเดตนะครับสวน อ่าต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับ ออกออกฝักแล้ว เขาบอกมันอร่อยนะ ลูกสุกมันอร่อยใช่ไหมมันทานได้นะครับ นะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้ให้ชมอ่าเน้นดอก ดอกข้าวพรรษาม่วงปลากระยอนะครับ แล้วก็ดอกข้าวพรรษาต่างๆนะครับ ที่บ้าน สวนดอกโพพระนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ